ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มา รีวิวดูรถไถนะครับ รถไถฟอร์ดนะครับ ตัวแอร์คันนี้นะครับ ฟอร์ดเจ็ดแปดสี่ศูนย์ ของ อาจารย์วิทย์นะฮะอันนี้ เอาขบ ยักษ์มาครับติดรถไถเลยครับ ยำขุบนาตัวเองครับผม แน่นอนครับเละเลยครับ สบายใจครับผม เดี๋ยวใกล้จะ ได้ลองแล้วก็แท็กล่องนะครับ สนใจเลยครับอาจารย์วิทย์ ฤดูกาลนี้ สวยงามครับ บรรยากาศยามเช้าที่ทุ่งนานะครับ โอ้โห เข้าท่าเลยครับ พื้นล่างดินน่าจะแข็งอยู่ครับ โอ้โหเละเนียนเลยครับ นี่ก็ รูปเทือกหวาดลองง่ายครับผม แน่นอนครับเครื่องมือเขาถึงครับอาจารย์วิทย์ เช้านี้ก็พากันมาชมครับอากาศแจ่มใสครับวันนี้ เหมือนไม่มีเมฆเขาฝนจะตกนะครับ ฟ้าใสมาก นี่ก็ประมาณ หกโมงกว่าๆครับ ออกมาดูนะครับรถไถฟอร์ดครับอาจารย์วิทย์ ตัวแอร์ครับตัวแอร์ เย็นเฉียบครับ โอเคครับ นี่ก็พาไปดู รถไถฟอร์ดครับ ตัวแอร์คันนี้เจ็ดแปดสี่ศูนย์ครับผม นี่มา ย่ำเทือกครับผม ใช้ขลุบใหญ่นะครับ มาติดรถไถนะครับ ปั่น ดินเนียนกิ๊กครับผม นาของอาจารย์วิทย์เขาเองนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะฮะ นี่ก็เดี๋ยวจะมีรีวิวกันให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผม นี่ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม ยกแล้ว ผมจะข้ามบิ้งนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ